สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่มีพลังมหาศาลในการช่วยเราพิชิตเป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่ได้ครับ นั่นก็คือ Snowball Method หรือหลักการแบบลูกบอลหิมะครับ คุณเคยไหมครับที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ แต่พอเริ่มทำได้ไม่กี่วันก็รู้สึกท้อและเลิกไปซะก่อน นั่นเป็นเพราะเรามักจะมองเห็นแต่เป้าหมายที่อยู่ไกลลิบๆ แต่หลักการ Snowball จะสอนให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการเริ่มต้นจากสิ่งที่เล็กที่สุด ถึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ Snowball Method คืออะไร โดยพื้นฐานแล้ว Snowball Method คือกลยุทธ์การชำระหนี้ โดยการให้ความสำคัญกับหนี้ที่มีก้อนเล็กที่สุดก่อน โดยไม่ได้สนใจอัตราดอกเบี้ยเลยครับ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมาก 1. รวบรวมหนี้ทั้งหมด 2. เรียงลำดับจากน้อยไปมาก 3. ชำระหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อน จ่ายยอดขั้นต่ำให้กับหนี้ทั้งหมด แล้วนำเงินส่วนเกินทั้งหมดที่คุณมี ไปโปะหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดเพียงก้อนเดียวครับ 4. ทำซ้ำ เมื่อหนี้ก้อนแรกหมดไปแล้ว ให้นำเงินที่เคยจ่ายในหนี้ก้อนนั้น ไปสมทบกับเงินส่วนเกิน เพื่อโปะหนี้ก้อนต่อไปที่เล็กที่สุดเป็นลำดับถัดไปครับ นี่คือเหตุผลที่มันถูกเรียกว่า ลูกบอลหิมะครับ เพราะเมื่อคุณจัดการกับหนี้ก้อนแรกสำเร็จ เงินที่ใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น และเมื่อคุณนำเงินก้อนนั้นไปโปะหนี้ก้อนต่อไป ลูกบอลหิมะก็จะยิ่งโตขึ้น และจัดการกับหนี้ก้อนใหญ่ได้เร็วขึ้นครับ Snowball vs Avalanche อารมณ์ vs ตรรกะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Avalanche Method ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหลักการที่ตรงกันข้ามกันครับ Avalanche จะให้ความสำคัญกับหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน เพราะช่วยประหยัดเงินได้มากที่สุดในระยะยาวครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญคือ Snowball Method เน้นที่อารมณ์และกำลังใจ เพื่อให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จและมีแรงไปต่อ Avalanche Method เน้นที่ตรรกะและคณิตศาสตร์ เพื่อให้คุณประหยัดเงินได้มากที่สุดครับ ถึงแม้ Avalanche จะคุ้มค่ากว่าในทางตัวเลข แต่ Snowball คือหลักการที่ทรงพลังในแง่ของจิตวิทยาครับ เพราะมันมอบชัยชนะเล็กๆ ให้กับเราอย่างรวดเร็ว ทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะทำตามแผนต่อไปจนสำเร็จครับ นำหลักการ Snowball มาใช้กับการพัฒนาตัวเอง ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ คือการนำหลักการนี้มาปรับใช้กับการพัฒนาตัวเองได้อย่างไรครับ ลองคิดว่านิสัยที่คุณอยากสร้าง หรือเป้าหมายที่คุณอยากพิชิต คือหนี้ก้อนต่างๆ ในชีวิตของคุณครับ วิธีนำไปใช้ก็คือ 1. ระบุหนี้ก้อนที่เล็กที่สุด ลองสำรวจตัวเองดูครับ ว่ามีเป้าหมายเล็กๆ อะไรบ้าง ที่คุณสามารถทำได้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้น เช่น การอ่านหนังสือ 10 หน้าต่อวัน การเดิน 15 นาที หรือการนั่งสมาธิ 5 นาทีครับ 2. ให้ความสำคัญกับมันเป็นอันดับแรก จงทุ่มเทพลังงานและวินัยทั้งหมดที่คุณมี เพื่อสร้างนิสัยที่เล็กที่สุดให้สำเร็จครับ 3. ทำซ้ำ เมื่อคุณทำนิสัยแรกได้สำเร็จแล้ว ให้นำความรู้สึกดีและกำลังใจที่คุณได้มา ไปใช้ในการสร้างนิสัยที่ยากขึ้นเป็นลำดับถัดไปครับ ข้อดีของการใช้หลักการนี้ในการพัฒนาตัวเองมีหลายอย่างมากครับ 1. สร้างแรงบันดาลใจตั้งแต่เริ่มต้น ชัยชนะเล็กๆ จะช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขทำให้คุณรู้สึกดีและอยากทำสิ่งต่อไปอีกครับ 2. ลดความรู้สึกท่วมท้น การมองเป้าหมายใหญ่ให้เป็นแค่ก้าวเล็กๆ จะทำให้คุณไม่รู้สึกท้อแท้และโอเวอร์เวลมตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นครับ 3. สร้างนิสัยที่ยั่งยืน การเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ง่าย ๆ จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยที่ดีได้อย่างเป็นธรรมชาติและต่อเนื่องครับ บทสรุป ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากก้าวที่เล็กที่สุด Snowball Method สอนให้เรารู้ว่าการเริ่มต้นจากสิ่งที่เล็กๆ นั้น ไม่ได้แปลว่าเราทำเรื่องใหญ่ไม่เป็นครับ แต่มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคง และสร้างกำลังใจให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุดครับ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า อย่ารอให้ตัวเองสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะเริ่มทำอะไรครับ จงเริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้เลยในตอนนี้ แล้วปล่อยให้ลูกบอลหิมะของคุณเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ครับสำหรับวันนี้ผม Breeze จากช่อง Whisper Podcast by Breeze ต้องขอลาไปก่อน หวังว่า podcast ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณผู้ฟังได้ลองนำ Snowball Method ไปใช้ในการพัฒนาตัวเองนะครับ อะไรคือก้าวเล็กๆก้าวแรกที่คุณจะเริ่มทำครับ มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ